ท่องตำนานไปกับอริชัย ตอน จารึกธรรม ประวัติหลวงปู่สังวาลเขมโก สหธรรมิกหลวงปู่สวงหลวงปู่ละไม ประวัติหลวงปู่สังวาลเขมโก พระกรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณ อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรม อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี หรือหลวงพ่อใหญ่ พระนักปฏิบัติ พระนักเทศน์ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ผลงานของท่าน ได้ถูกขยายผลให้เป็นผลงานเขียนที่ทรงคุณค่า ทิ้งเป็นมรดกธรรมให้ศิษย์รุ่นหลังได้เสพสุขกับธรรมะที่สามารถอ่านและเข้าใจง่าย นามเดิมท่านคือสังวาล นามสกุลจันเรือง เกิดเมื่อวันจันทร์เดือนสี่ปีมะโรงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านหนองผักนาค สามชุกสุพรรณบุรี บรรพบุรุษของท่านก็มีอาชีพทำนา แต่โยมบิดาของท่านเป็นผู้ที่ได้นำภาพยนตร์มาฉายในอำเภอสามชุกเป็นคนแรก อุปสมบทครั้งแรกเมื่ออายุครบบวช แต่ด้วยความที่ท่านเป็นคนไม่รู้หนังสือ บทสวดมนต์บางบทท่านต้องจำจากที่แม่ชีสวดกัน ท่านจึงสวดมนต์ได้แค่อิติปิโส พาหุง แม้แต่นะโมก็ต้องต่อเอา ด้วยเหตุนี้ท่านจึงต้องลาสิกขาบท ทั้งๆที่ไม่อยากจะลาเลย ชีวิตสมรส ท่านสมรสกับแม่บางเมื่ออายุ ยี่สิบหก ปีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน ท่านยึดอาชีพทำนา แต่ด้วยเหตุที่ท่านมีสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นัก บางครั้งขณะที่ทำงานเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ท่านก็ต้องผลัดกันไถนา โดยอาศัยห้างนาเป็นที่พัก รอจนไข้ลดจึงได้ออกมาทำนาเป็นปกติ บางทีก็ทำนาไม่ได้ ต้องให้ภรรยาท่านเป็นคนทำ ท่านจึงรับหน้าที่เป็นผู้ช่วย หุงหาอาหารให้ภรรยาเท่านั้นเอง ท่านได้ทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยถึงสองปี โดยในระหว่างนั้น ท่านได้รับคำแนะนำจากแม่ชีจินตนา ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ให้ทำกรรมฐานเผื่อว่าโรคจะหาย ความที่ท่านมีโรคภัยนี้เอง จึงได้เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านได้เห็นภัยในวัฏสงสารเห็นภัยที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายขึ้นมา ท่านเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งแม่บางไม่สบายป่วยเป็นไข้มาหลายวัน พอไข้เริ่มส่างก็นึกอยากจะอาบน้ำ ท่านก็ได้ช่วยดูแลตามประสาสามี ธรรมดาของคนป่วยย่อมจะต้องมีความอิดโรยเป็นธรรมดาแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้ ท่านจึงช่วยตักน้ำราดศีรษะให้กับแม่บาง พอน้ำราดลงบนเส้นผม ที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน ไอระเหยที่โดนเส้นผมนั้น ส่งกลิ่นธรรมชาติธรรมดาตามจริงทางสังขาร ลอยกระทบเข้าทางจมูก แล้วถูกหัวใจนักฝึกจิต ท่านเล่าว่า กลิ่นเหมือนกับศพจริงๆ กลิ่นสาบสางนั้น ทำความสว่างให้ใจเกิดความสังเวช เห็นความหลงของคนและสัตว์ ที่อยู่ในกามคุณ หลงผัวหลงเมีย จนมองข้ามในความเป็นจริง จุดนี้เป็นวาระที่สองในการคิดออกบวช ครั้งหนึ่ง ท่านได้เห็นหญิงสาวเดินผ่านกระจกเงาบานใหญ่ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งตัว แต่แทนที่ท่านจะมองเห็นเป็นรูปร่างของคน ท่านกลับเห็นเป็นอสุภนิมิต มีโครงกระดูกขึ้นแทน ด้วยตัวท่านเป็นผู้ที่ฝึกทำกรรมฐานอยู่เสมอ จึงทำให้จิตใจที่ได้รับการฝึกฝนอยู่ย่อมเกิดปัญญา เกิดความรู้เห็นขึ้น มีญาณทัศนะปรากฏขึ้น ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ท่านเห็นภัยในสังขารยิ่งขึ้น และเกิดความเบื่อหน่ายที่จะครองเรือนอีกต่อไป การสละจากการครองเรือนจึงได้เกิดขึ้น ท่านได้บอกกับแม่บางให้รู้ถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่ท่านจะไปสู่ธรรมวินัยของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้จงได้ ในการจะออกบวชในครั้งนี้ท่านก็ได้ให้พ่อห่วงผู้เป็นบิดา ให้บอกกับลูกหนี้ทั้งหมด ที่เป็นหนี้เป็นสินกับบิดาของท่านให้มาประชุมพร้อมกัน และท่านก็ได้ขอร้องพ่อห่วงให้ยกเลิกสัญญาที่ลูกหนี้ทั้งหลายได้กระทำกับบิดาของท่าน ด้วยการฉีกเอกสารทิ้งทั้งหมด นับได้ว่าเป็นการเริ่มต้นในการให้ทานอันเป็นที่น่าปิติยินดีอย่างยิ่ง หลังจากนั้นท่านได้ทำมหาทานอีกครั้งด้วยการบอกภรรยาว่า จะขอออกบวชอีกครั้งให้แม่บางไปหาสามีใหม่ได้ การบวชครั้งที่สองเมื่อท่านอายุได้สามสิบห้าปีณวัดนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีพระครูแขกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุทองย้อยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการสวัยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าเขมโก เมื่อท่านอุปสมบทแล้วก็ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมณป่าช้าวัดบ้านทึงสามชุก ท่านได้อาศัยอยู่ในป่าช้าโดยมีหลวงพ่อมหาทองโสภโน ซึ่งเป็นเสมือนครูบาอาจารย์เป็นผู้ปฏิบัติผู้อาวุโสอยู่ด้วย ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านปริยัติได้ดีท่านหนึ่ง และท่านได้เป็นผู้แปลข้อศีลที่ว่าการไม่ยินดีรับเงินและทองเพื่อเป็นของตนหรือให้ผู้อื่นเก็บไว้เพื่อตน นับแต่นั้นหลวงพ่อสังวาล ก็ไม่มีปัจจัยแม้แต่สตางค์แดงเดียว และที่พระอาจารย์มหาทองท่านได้สอนหลวงพ่ออีกก็คือ สมาธิ ภิกขเว ภาเวยะ สมาธิโต ยถาภูตัง ปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงยังสมาธิให้เกิดขึ้นเถิด เพราะว่าจิตที่เป็นสมาธินั้น ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง เพียงประโยคนี้เท่านั้นที่ท่านถือเป็นแนวทางปฏิบัติ มุ่งมั่นกระทำความเพียรอยู่ในป่าช้าตลอดเวลาห้าปี ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัตินี้เองทำให้ท่านรู้เห็นตามความเป็นจริง โดยท่านได้ยึดหลักธุดงควัตรตลอดเวลา หลังจากที่ท่านพระอาจารย์มหาทองได้ละสังขารแล้ว ท่านจึงได้ออกจากป่าช้า แต่ท่านก็มิได้ละเลยหรือว่าทอดธุระในภาคปฏิบัติเลยแม้แต่น้อย โดยท่านจะนึกถึงคำของอาจารย์ที่ว่า นักปฏิบัติจะทิ้งการปฏิบัติไม่ได้ จนกว่าจะหมดลม ท่านเองก็เป็นเช่นนั้น เมื่อท่านมาอยู่วัดทุ่งสามัคคีธรรม และไปสร้างวัดป่าน้ำตกเขมโกที่ด่านช้างสุพรรณบุรี ท่านก็ได้สั่งสอนและเจริญสมาธิภาวนาอยู่เสมอมิได้ขาดเลย ในระยะแรกเริ่ม ท่านมีอุปสรรคมากเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ บางคนถึงกับเข้ามาทำร้ายและขัดขวางการเผยแพร่ธรรมทุกรูปแบบ แต่ในที่สุดท่านก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ และเผยแพร่ธรรมให้ทุกคนรู้จักประพฤติปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างกว้างขวาง มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจ ในการปฏิบัติธรรม เข้าห้องกรรมฐาน ปฏิบัติตามหลักมหาสติปัฏฐานสี่ที่หลวงพ่อแนะนำสั่งสอนได้เป็นอย่างดี หลวงพ่อจึงมีศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งในประเทศและต่างประเทศมากมาย เมื่อท่านยังปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าช้าวัดบ้านทึง แทบทุกวันตอนที่ท่านบิณฑบาตสุดสาย จะมีโยมผู้หญิงรุ่นโยมแม่ซึ่งเป็นคนจับปลาในย่านนั้นพายเรือให้ข้ามฟาก วันหนึ่ง หลวงพ่อได้กล่าวกับโยมว่า โยม เลิกดีกว่าหากุ้งหาปลา ลูกๆก็โตหมดแล้ว โยมผู้หญิงตอบว่า
เลิกก็ดีเหมือนกันนะ อีฉันเองก็เบื่อเต็มทีแล้ว
แกรับและสารภาพ หลวงพ่อสังวาลก็บอกว่า อาตมาขอบิณฑบาต พวกแหพวกยอทั้งหมดจะได้ไหม โยมตอบว่า
ได้เจ้าค่ะพระคุณเจ้า อีฉันทำเสร็จแล้วก็จะขนไปให้ท่านเช็ดเท้านะคะ
ท่านเล่าว่าโยมผู้นี้หาปลามาตั้งแต่เด็ก ไม่มีอาชีพอื่น แกบุกไปทั่ว ไม่ว่าจะท่าโบสถ์ โพพยา ปากไห่ วันหนึ่ง โยมผู้นั้นมารับศีลห้า แล้วท่านก็บอกว่า บ้านโยมนะมีไม้ไผ่เยอะ เอามาสานพัด สานกระบุงขายแล้วโยมจะรวย โยมตอบว่า
ค่ะ อีฉันจะลองทำดูค่ะ
คุณโยมตั้งตัวได้ในที่สุด เพราะพัดกระบุงตะกร้าที่ช่วยกันสาน ลูกๆแม่ๆไม่พอส่งขาย ท่านว่า ก่อนจะพูดให้โยมเลิกนั้น มันมีสิ่งที่ปรากฏขึ้นในกรรมฐานของท่านมาก่อน เมื่อนักล่าประจำลุ่มแม่น้ำถือศีลได้ จึงเลื่องลือไปไกล มีพระอาวุโสท่านหนึ่งมาหาท่านและกล่าวว่า ท่านสังวาลนี่เก่งจริงๆ เอาคนหาปลามารักษาศีลได้ หลวงพ่อสังวาลตอบว่า โยมเขาขาดคนชี้นำเท่านั้น เขาขาดครู พระอาวุโสตอบว่า ท่านนี่มีความรู้เหลือหลายเลยนะ หลวงพ่อสังวาลตอบ รู้เขานั้นไม่ใช่ดีเสมอไป รู้เรานั่นแหละเป็นอุดมมงคล ประวัติโดยย่อของหลวงปู่สังวาลเขมโก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้มาจำพรรษาที่วัดทุ่ง อยู่ในวิหารเก่าเป็นวัดร้าง มีเนื้อที่ประมาณสามงาน เป็นวิหารที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานวิปัสสนา ต่อมามีพระภิกษุมาร่วมปฏิบัติกับท่าน จนเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านในท้องถิ่นและสาธุชนโดยทั่วไป ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ทางราชการได้ขอยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระสงฆ์ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ โดยมหาเถรสมาคม อนุมัติให้ยกวัดทุ่ง ต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อวัดทุ่งสามัคคีธรรม เป็นวัดมีพระสงฆ์ขึ้นในปกครองคณะสงฆ์ มีหลวงพ่อสังวาลเขมโกเป็นประธานสงฆ์ มีพระสงฆ์ยี่สิบรูป อุบาสกสิบคน อุบาสิกาสิบคน มีกุฏิที่พักสงฆ์หกหลัง หอสวดมนต์หนึ่งหลัง มีที่ดินเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบไร่เศษ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางคณะสงฆ์ได้แต่งตั้งพระภิกษุมาลัยปัญญาสโรเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรม โดยมีหลวงปู่สังวาลเขมโกเป็นผู้คอยให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ เนื่องจากหลวงปู่สังวาลเป็นพระปฏิบัติ ถ้าไม่จำเป็นจะไม่รับตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ได้สร้างถาวรวัตถุ มีกุฏิสงฆ์ยี่สิบหลัง กุฏิแม่ชียี่สิบหกหลัง ศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง หอสวดมนต์หนึ่งหลัง ห้องน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้อง ถังเก็บน้ำสามที่ และได้ริเริ่มสร้างพระอุโบสถ ซึ่งหลวงปู่สังวาลและคณะกรรมการวัด ได้ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเชิญพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรชายาในขณะนั้นเป็นผู้ยกช่อฟ้าอุโบสถ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ วัดทุ่งสามัคคีธรรม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ในวันฝังลูกนิมิตพระอุโบสถ ได้กราบบังคมทูลเชิญพระองค์เจ้าโสมสวลีมาตัดลูกนิมิตวัดทุ่งสามัคคีธรรม ก็เจริญรุ่งเรืองเรื่อยมา ถาวรวัตถุที่หลวงปู่สังวาล นำก่อสร้างเพิ่มขึ้นอีก มีศาลาแก้ว จุผู้ที่มาทำบุญได้ประมาณ สองพัน คน และก่อสร้างศาลาเรือหงส์ที่สวยสดงดงามมาก สร้างศาลาเรือสุพรรณพระกรรมฐานที่ไว้บำเพ็ญในด้านการศาสนา จุผู้มาทำบุญได้ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน และได้ก่อสร้างศาลาเมรุพร้อมเมรุอีกหนึ่งหลัง ตลอดจนได้ทำนุบำรุงวัดทุ่ง ให้มีกุฏิพระสงฆ์และกุฏิแม่ชีที่มาปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำในวัดอีกประมาณหนึ่งร้อยคนเศษ ปีพ.ศ. สองพันห้ ร้อยสามสิบสาม หลวงปู่สังวาลเขมโก ได้ให้ทางคณะสงฆ์แต่งตั้งหลวงพ่อธาดาสมจิตโตเป็นรองเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระอธิการมาลัยปัญญสโร เจ้าอาวาสวัดทุ่ง ได้มรณภาพลง ทางคณะสงฆ์ได้แต่งตั้งหลวงปู่สังวาลเขมโกเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงปู่สังวาล ได้นำความเจริญทั้งด้านทางธรรม และการบริหารสร้างความมั่นคง เพื่อจะลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนนานด้วยการสร้างถาวรวัตถุให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบศาสนาต่อไป มีพื้นที่ที่เป็นวัดทุ่ง สองร้อยสิบสาม ไร่โดยประมาณ ให้พระภิกษุแม่ชีและชีพราหมณ์ได้อยู่อาศัยปฏิบัติธรรม ปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลวงปู่สังวาลได้อาพาธเป็นอัมพาต ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ หลังจากได้รับการรักษา หลวงปู่สังวาลมีอาการดีขึ้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลวงปู่สังวาลได้ไปก่อสร้างวัดป่าน้ำตกเขมโกที่หมู่ที่สี่ ตำบลวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้ไปซื้อที่ดินของนายรักชัย เงาวัฒนาประทีป อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ จำนวนประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ท่านดำริว่า จะสร้างวัด อยากที่จะได้วัดที่เงียบสงบ ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากนัก ประกอบกับชาวตลาดด่านช้าง มีผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก เริ่มแรกสร้างศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง โรงครัวหนึ่งหลัง กุฏิพระสงฆ์ห้าหลัง ห้องน้ำสิบหลัง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สร้างหอสวดมนต์เพิ่มอีกหนึ่งหลัง สร้างกุฏิสงฆ์เพิ่มอีกสี่หลัง กุฏิแม่ชีอีกสองหลัง สร้างห้องน้ำเพิ่มอีกยี่สิบห้อง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เริ่มก่อสร้างพระอุโบสถ เจาะบ่อบาดาลหนึ่งบ่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กฐินของวัดทุ่งสามัคคีธรรม และของวัดป่าน้ำตกเขมโก หลวงปู่สังวาลท่านมีดำริว่า ให้จัดเป็นกฐินช่วยชาติ และได้นิมนต์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มาเทศน์ที่วัดป่าน้ำตกเขมโก มีประชาชนทั่วประเทศหลั่งไหลมาเป็นหมื่น ได้เงินช่วยชาติไปประมาณ แปด ล้านกว่าบาท วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่สังวาลเขมโก ละสังขาร มีอายุได้ แปดสิบเก้า ปี มีพรรษา ห้าสิบห้า พรรษา ซึ่งนับว่าเป็นความโศกเศร้าของสาธุชนโดยทั่วไป ที่ให้ความเคารพบูชาท่าน ในคลิปหน้า ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จะพาท่านไปพบกับ พระอธิการธาดาสมจิตโต เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดทุ่งสามัคคีธรรม ซึ่งท่านได้อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่สังวาลและหลวงปู่ละไมศิษย์สายหลวงปู่สวง จะเป็นการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ ในสิ่งเร้นลับของแร่ธาตุกายสิทธิ์ของหลวงปู่ละไม และการปฏิบัติธรรมขั้นอุกฤษของหลวงปู่สังวาลเขมโก อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ